The Legend of Futian ตอนที่ สองพันหกร้อยเก้าสิบเอ็ด ทะเลแห่งผู้ฝึกตน ผู้ฝึกตนระดับสูงหลายคนพุ่งเข้าหามโหรากาบนท้องฟ้าพวกเขารู้ว่าเขาเป็นเป้าหมายที่สำคัญที่สุดเย่ฟู่เทียนทำได้เพียงควบคุมพื้นที่นี้เพราะเขาผสานเข้ากับเจตจำนงของมโหรากามีเพียงการฆ่าเขาเท่านั้นที่พวกเขาสามารถเจาะทะลุไปยังของล้ำค่าได้ หากพวกเขาโจมตีมันก็ทำให้เย่ฟู่เทียนไม่มีเวลาจัดการกับผู้ฝึกตนคนอื่นๆด้านล่าง ทันใดนั้นพลังที่กินผลได้ปกคลุมผู้บุกรุกทั้งหมดในพายุพวกเขาเปิดเผยหน้าตาที่ระแวดระวังเมื่อทุกคนรับรู้ถึงอันตรายนอกจากพลังที่ใช้แล้วผู้ฝึกตนหลายคนก็ปรากฏตัวขึ้นรอบตัวพวกเขาพวกเขาเป็นผู้ฝึกตนของพระราชวังจักรพรรดิซีเหวยและพระราชวังจักรพรรดิตะวันตก ทันใดนั้นพระกุมารวัตก็ปรากฏตัวขึ้นที่อื่นรัศมีที่เขาเปล่งออกมานั้นน่ากลัวร่างกายของเขาดูเหมือนหลอมด้วยทองคำและกดดันอย่างมากอย่างไรก็ตามทันใดนั้นเขาก็สัมผัสได้ถึงรัศมีที่อันตรายอย่างยิ่ง เขาเปลี่ยนสายตาทันทีและมองไปในทิศทางเดียวรัศมีอันน่าสะพรึงกลัวของเส้นทางอันยิ่งใหญ่พุ่งออกมาจากร่างกายของเขาเทพเจ้าวัชรสีทองโบราณปรากฏอยู่ข้างหลังเขาในเวลาเดียวกันเขาได้ตบฝ่ามือเข้าด้วยกันและสร้างผนึกศักดิ์สิทธิ์ขนาดมหึมาของรัฐสงคราม ลำแสงสีทองอันเจิดจ้าส่องไปทั่วห้วงโอกาสแสงส่องลงมาและเจาะผนึกศักดิ์สิทธิ์ของรัฐสงครามทันทีเสียงดังกึกก้องตามมาเมื่อผนึกศักดิ์สิทธิ์ถูกทำลายและถูกทำลายโดยตรงแสงศักดิ์สิทธิ์สีทองที่ไม่มีใครเทียบได้ดำเนินต่อไปทันใดนั้นมันก็ทะลุร่างศักดิ์สิทธิ์สีทองของเขา ปังได้ยินเสียงโลหะกระทบกันบุตรศักดิ์สิทธิ์วัชระก้มศีรษะลงเพื่อดูเนื้อของเขาเขาพบว่าเนื้อของเขาถูกฉีกเป็นชิ้นๆรอยแตกนับไม่ถ้วนปรากฏขึ้นบนร่างสีทองของเขาอาวุธที่โจมตีเขาคือเงาทองคำซึ่งเป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์แสงศักดิ์สิทธิ์ที่ฉายออกมานั้นทำให้ตาพร่า ผู้ฝึกตนที่โจมตีเขาคือฝางชุนด้วยพระหัตถ์ของจักรพรรดิเขาพุ่งเข้าหาบุตรศักดิ์สิทธิ์วัชระเห็นได้ชัดว่าในปีที่ผ่านมาฝางชุนประสบความสำเร็จกับเงาสีทองและสืบทอดเจตจำนงของมัน ไม่บุตรศักดิ์สิทธิ์วัชร้องก่อนที่ร่างของเขาจะระเบิดออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยและกลายเป็นแสงสีทองที่ไร้ขอบเขตทั้งเนื้อหนังและจิตวิญญาณของเขาพินาศทันที รัฐสงครามเป็นหนึ่งในตระกูลเทพโบราณปัจจุบันการฝึกฝนของบุตรศักดิ์สิทธิ์วัชระอยู่ที่ขั้นหายนะเขามีพลังมากเขายังได้รับการเผชิญหน้าภัยพิบัติศักดิ์บางอย่างในของล้ำค่าอย่างไรก็ตามเขาถูกทำให้กลายเป็นฝุ่นทันทีด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียว เด็กศักดิ์สิทธิ์จากตระกูลเทพโบราณได้เสียชีวิตลงอย่างน่าสลดใจต่อหน้าต่อตาทุกคน ผู้ฝึกตนคนอื่นๆจากรัฐสงครามโจมตีฝางชุนพร้อมกันทั้งหมดฝางชุนชี้เงาสีทองของเขาไปข้างหน้าและในทันทีภาพของเงาศักดิ์สิทธิ์ก็เจาะทะลุผ่านอวกาศและทะลุเข้าไปทุกอันผู้ฝึกตนต้องเผชิญกับชะตากรรมเดียวกันกับบุตรแห่งวัดระเมื่อร่างกายของพวกเขาสลายไป ฝางชุนได้ผ่านความทุกข์ทรมานของพระเจ้าครั้งแรกของเส้นทางอันยิ่งใหญ่และสืบทอดเจตจำนงของจักรพรรดิยิ่งไปกว่านั้นตอนนี้เขาควงง้าวทองคำซึ่งเป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์ผู้ฝึกตนจากตระกูลเทพโบราณไม่คู่ควรกับเขา ในขณะนี้ความกดดันที่ไม่มีใครเทียบได้ปรากฏเหนือฝางชุนเขาเงยหน้าขึ้นและเห็นผนึกศักดิ์สิทธิ์ของรัฐสงครามลอยอยู่เหนือเขาปกคลุมส่วนนี้ของท้องฟ้าฝางชุนยกง้าวสีทองของเขาขึ้นแล้วพุ่งขึ้นไปอย่างไรก็ตามด้วยเสียงอันดังผนึกศักดิ์สิทธิ์ของรัฐสงครามลงมาและบทขยี้ฝางชุนโดยตรงแสงศักดิ์สิทธิ์เชิงพื้นที่ส่องและเขาก็หายตัวไปจากจุดเดิมทันทีปรากฏขึ้นอีกครั้งในที่อื่น ฝางชุนเงยหน้าขึ้นและเห็นผู้ฝึกตนที่โจมตีเขาคนหลังเป็นผู้อาวุโสจากรัฐสงครามรัศมีของเขาร่ำรวยและน่ากลัวเขาเป็นเทวดาใกล้ตัวเขาไม่ใช่เจ้ารัฐสงครามคนปัจจุบันกลับเป็นเจ้ารัฐสงครามคนก่อนแทนเขาไม่ได้ออกมาจากความสันโดษมาหลายปีแล้วเขาได้รับการฝึกฝนอย่างเงียบๆในรัฐสงครามและไม่สนใจเรื่องทางโลก เขาเคยอยู่อย่างสันโดษจนกระทั่งของล้ำค่าปรากฏขึ้นทุกคนมาที่นี่เขายังมาที่นี่เพื่อค้นหาการเผชิญหน้าภัยพิบัติศักดิ์ในที่สุดเขาก็สามารถฝ่าฟันคอขวดที่ทำให้เขาลำบากใจมาเป็นเวลา หนึ่งพัน ปีได้ในแคว้นนี้การฝึกฝนของเขาได้ก้าวไปสู่ระนาบใกล้เทพแล้ว เมื่อสัมผัสได้ถึงรัศมีที่น่าสะพรึงกลัวจากผู้อาวุโสรัศมีของฝางชุนก็ผันผวนสายตาของเขาจับจ้องไปที่อีกฝ่ายเขารู้ดีว่าผู้อาวุโสคนนี้แข็งแกร่งเพียงใดแม้จะมีอาวุธศักดิ์สิทธิ์ฝางชุนก็ยังไม่สามารถเอาชนะเขาได้ เจ้าสมควรตายผู้อาวุโสกล่าวขณะที่จ้องมองไปที่ฝางชุนท่ามกลางพายุอย่างท่วมท้นอาจลงมาผู้อาวุโสชี้นิ้วไปข้างหน้าการโจมตีครั้งนี้บรรจุพลังศักดิ์สิทธิ์แห่งรัฐสงครามซึ่งไม่สามารถทำลายได้และไม่อาจต้านทานได้ถ้าฝางชุนถูกโจมตีด้วยการโจมตีครั้งนี้หลุมจะก่อตัวขึ้นบนร่างกายของเขา ฝางชุนพยายามหนีแต่เขาพบว่าเขาถูกกักขังอยู่ในพื้นที่นี้โดยกองกำลังที่คุกคามเมื่อเขามองดูการโจมตีที่พุ่งเข้าหาเขาจู่ๆก็มีร่างหนึ่งปรากฏขึ้นตรงหน้าเขาซีชิเหยาฟันออกด้วยดาบของเธอดาบศักดิ์สิทธิ์แห่งหยาดฝนของเธอทำให้ละอองฝนพุ่งออกมาชนกับการโจมตีของผู้อาวุโสการโจมตีของผู้อาวุโสพังทลายเมื่อโดนเม็ดฝนถล่ม พระราชวังจักรพรรดิตะวันตกเจ้ากำลังแสวงหาความตายสัตว์ประหลาดเก่าแก่จากภูมิภาควัชรากล่าวเตือนอย่างเย็นชา ซีชิเหยาวัดแกว่งดาบศักดิ์สิทธิ์และลูกศิษย์ของเธอก็น่ากลัวสายตาของเธอคล้ายกับการจ้องมองของจักรพรรดิตะวันตกขณะที่เธอจ้องไปที่อีกฝ่ายพระราชวังจักรพรรดิตะวันตกและพระราชวังซีเหวยเป็นพันธมิตรกันมาตลอดอดีตเลือกที่จะเข้าข้างพระราชวังจักรพรรดิซีเหวยในยุคที่วุ่นวายนี้ซีชิเหยาไม่แน่ใจว่าอนาคตจะเป็นอย่างไรแต่อย่างน้อยที่สุดเธอก็จะต้องรับผิดชอบต่อการเลือกของเธอเอง ข้าไม่ได้คาดหวังว่าจะได้พบกับผู้อาวุโสจากรัฐสงครามที่นี่ให้ข้าได้คำแนะนำบางอย่างจากเจ้าจักรพรรดิพระราชวังจักรพรรดิตะวันตกดั้งเดิมกล่าวขณะที่เขาก้าวไปข้างหน้าออร่าของเขารุนแรงขึ้นเมื่อเขาเข้าใกล้คู่ต่อสู้ของเขาในชั่วพริบตา แสงอันศักดิ์สิทธิ์ของเส้นทางอันยิ่งใหญ่ก็เคลื่อนไปรอบๆตัวเขาและอาณาเขตก็ปรากฏขึ้นในพื้นที่โดยรอบสิ่งนี้ทำให้สัตว์ประหลาดแก่จากรัฐสงครามหรี่ตาลง เจ้าได้ก้าวไปสู่ขั้นถัดไปแล้วในเมื่อเป็นเช่นนั้นทำไมเจ้าจึงส่งดาบแห่งหยาดฝนลงมาให้เธอถามสัตว์ประหลาดตัวเก่าอย่างเมินเฉยเขาฝึกฝนมาหลายปีก่อนที่จะสามารถทะลุขั้นต่อไปได้จักรพรรดิแห่งวังจักรพรรดิตะวันตกดั้งเดิมเป็นผู้อยู่ใต้บังคับบัญชาของเขา แต่เขาได้ทำลายกุญแจมือของขั้นแล้วและอยู่ที่ขั้นใกล้เคียงเทพเช่นกันผู้นำคนอื่นๆของตระกูลเทพโบราณยังไม่ได้บุกไปยังระนาบถัดไปจักรพรรดิแห่งวังจักรพรรดิตะวันตกดั้งเดิมเป็นคนเดียวที่ประสบความสำเร็จในการดำเนินการจนถึงตอนนี้ เจ้าตำหนักเวทจักรพรรดิดั้งเดิมเป็นบุคคลในตำนานที่มีชื่อเสียงเมื่อตอนที่เขายังเด็กอย่างไรก็ตามหลังจากที่เขาสวมเสื้อคลุมของจักรพรรดิวังเขาก็ไม่ค่อยปรากฏในที่สาธารณะเขาทุ่มเทให้กับการฝึกฝนมาหลายปีแล้ว ในความเป็นจริงเขาได้ทะลุทะลวงไปยังขั้นใกล้เคียงเทพก่อนที่เขาจะมาถึงของล้ำค่าแต่เขาเก็บความสามารถของเขาไว้เป็นความลับเขาปล่อยให้ซีชิเหยาเป็นหัวหน้าตระกูลของพวกเขาแทน สำหรับการส่งต่อดาบสวรรค์ฝนให้ซีชิเหยาจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ได้ตัดสินใจทำเช่นนั้นอย่างไรก็ตามเจ้าตำหนักเวทจักรพรรดิดั้งเดิมไม่จำเป็นต้องก้าวลงจากตำแหน่งเขาทำเช่นนั้นเพื่อสร้างซีชิเหยาขึ้นมา พูดถึงการลาออกของเขามันเกี่ยวข้องกับการที่เขาทะลวงขั้นต่อไปด้วยความช่วยเหลือของยาเม็ดที่ปรุงโดยเย่ฟู่เทียนจักรพรรดิแห่งพระราชวังจักรพรรดิตะวันตกดั้งเดิมสามารถยึดช่วงเวลาวิกฤตเพื่อเจาะผ่านกุญแจมือองค์ขั้นได้ เหตุการณ์นี้ทำให้เขาเข้าใจว่าพระราชวังจักรพรรดิตะวันตกสามารถไปได้ไกลกว่านี้หากพวกเขาร่วมมือกับเย่ฟู่เทียนเนื่องจากซีชิเหยามีความสัมพันธ์ที่ดีกับเย่ฟู่เทียนเจ้าแห่งพระราชวังจักรพรรดิตะวันตกดั้งเดิมจึงลาออกและอนุญาตให้ซีชิเหยาเป็นผู้นำเขาจะรับบทบาทเป็นที่ปรึกษาของเธอแทน การเปลี่ยนจุดสนใจให้ห่างจากสัตว์ประหลาดตัวเก่าและเจ้าพระราชวังจักรพรรดิตะวันตกดั้งเดิมสงครามประทุขึ้นทุกหนทุกแห่งในพื้นที่โดยรอบผู้ฝึกตนของพระราชวังจักรพรรดิซีเหวยและพระราชวังจักรพรรดิตะวันตกได้ทำการลอบโจมตีคู่ต่อสู้ของพวกเขาท่ามกลางพายุและจัดการสังหารผู้ฝึกตนจำนวนมากอ ตอนนี้พระพุทธเจ้าเฉินหยานผู้ซึ่งล่องลอยอยู่ในสวรรค์ได้ส่องแสงแห่งพระพุทธเจ้าหนึ่งพันดวงดวงตาศักดิ์สิทธิ์ที่น่ากลัวคู่หนึ่งปรากฏขึ้นบนท้องฟ้าดวงตาศักดิ์สิทธิ์ยิงรัศมีศักดิ์สิทธิ์ที่คุกคามไปยังสุสานทุกอย่างชัดเจนราวกับวันในทันทีตำแหน่งของผู้ฝึกตนซึ่งซ่อนตัวอยู่ในความมืดถูกเปิดเผย ภายในพายุผู้ฝึกตนของพระราชวังจักรพรรดิซีเหวยและพระราชวังจักรพรรดิตะวันตกนั้นมองเห็นได้ ทุกคนจัดการพวกเขาให้เสร็จก่อนพระพุทธเจ้าเฉินหยานกล่าวด้วยดวงตาแห่งสวรรค์ไม่มีที่ใดที่คู่ต่อสู้จะซ่อนตัวได้แม้ในพายุทั้งสองฝ่ายอยู่ในพายุที่น่ากลัวเป็นเพียงว่าผู้คนจากภายนอกต้องทนต่อพลังการบริโภคอันน่าสะพรึงกลัวในขณะที่ผู้ฝึกตนของพระราชวังจักรพรรดิซีเหวยไม่ได้ ทันใดนั้นแรงกดดันสุดขีดก็ลงมาในสวรรค์เบื้องบนร่างขนาดมหึมาของมโหรการวมตัวกันอีกครั้งตอนนี้มโหรกากำลังควงอาวุธศักดิ์สิทธิ์อย่างสะเทือนนภาสะเทือนนภาขยายใหญ่ขึ้นเรื่อยๆจนกระทั่งปิดกั้นท้องฟ้ารัศมีศักดิ์สิทธิ์ที่น่ากลัวไหลอยู่ภายใน มโหรกายกสะเทือนนภาและกระแทกไปทางเฉินหยานพระพุทธเจ้า จักรพรรดิ ทันใดนั้นพื้นที่ทั้งหมดก็สั่นสะเทือนอย่างรุนแรงชีพจรสั่นนับไม่ถ้วนได้กวาดล้างและทำลายทุกอย่างที่ขวางหน้าเกือบทุกอย่างด้านล่างกลายเป็นฝุ่นผง ลำแสงศักดิ์สิทธิ์พุ่งเข้าหาพระพุทธเจ้าฉันหยานหานทันทีเขารู้สึกว่าร่างกายของเขาหนักอย่างไม่น่าเชื่อรัศมีศักดิ์สิทธิ์ที่ไม่มีใครเทียบได้พุ่งออกมาจากรูม่านตาของเขา ดาบศักดิ์สิทธิ์ของชาวพุทธปรากฏขึ้นจากภายในร่างกายของเขามันสามารถฆ่าอสูรทั้งหมดและเป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์ด้วยเห็นได้ชัดว่าสมาชิกของสวรรค์ตะวันตกได้รับผลประโยชน์มหาศาลในของล้ำค่าเช่นกัน ทั้งพระพุทธเฉินหยานและพระพุทธตงชาญต่างนำพระหัตถ์ของจักรพรรดิไปด้วยพวกเขายังประสบความสำเร็จในการฝึกฝน บูมพายุที่น่ากลัวพัดออกไปการโจมตีปะทะกันดาบศักดิ์สิทธิ์ถูกส่งไปข้างหลังและร่างของพระพุทธเจ้าเฉินหยานร่วงลงอย่างรวดเร็วด้วยเสียยงที่ดังก้องคนของเขาทั้งหมดล้มลงกับพื้นเกิดหลุมขนาดใหญ่และลึกในสวรรค์เบื้องบนดวงตาศักดิ์สิทธิ์คู่หนึ่งก็หายไปเช่นกันพวกเขาถูกคลื่นชีพจรสั่นสะเทือนแตกเป็นเสี่ยง ทุกคนมาร่วมมือกันพระพุทธเจ้าตองจันกล่าวเขาพร้อมกับผู้ฝึกตนคนอื่นๆลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าและรัศมีที่น่าอัศจรรย์ก็พุ่งออกมาจากร่างของพวกเขาการโจมตีเพียงครั้งเดียวจากเย่ฟู่เทียนได้ส่งพระพุทธเจ้าเฉินหยานบินไป เห็นได้ชัดว่าด้วยพลังของมโหรกาอดีตมีพลังมากกว่าพระพุทธเจ้าเป็นไปไม่ได้เลยที่พวกเขาจะยืนหยัดต่อสู้กับเขาทีละคนแต่เพียงคนเดียวที่ฆ่าเขาพวกเขาทำได้เพียงแค่ร่วมมือกัน The Legend of Futian ตอนที่ สองพันหกร้อยเก้าสิบสอง ความพินาศของเฉินหยาน ท่านเจ้ารัฐสงครามจงแยกอาณาเขตนี้ออกไปใครบางคนคำรามเจ้ารัฐสงครามพยักหน้าเห็นด้วยพลังศักดิ์สิทธิ์ของรัฐสงครามเบ่งบานบนร่างกายของเขาในทันทีพลังศักดิ์สิทธิ์ของรัฐสงครามได้แปรสภาพเป็นรัฐสงครามที่น่าสะพรึงกลัวพยายามที่จะปิดพื้นที่นี้ อย่างไรก็ตามพื้นที่นี้ถูกควบคุมโดยเจตจำนงของมโหรากาซึ่งพลังอำนาจกลืนกินพลังชนิดอื่นแม้แต่พลังศักดิ์สิทธิ์ของรัฐสงครามก็ยังถูกกลืนกินในเวลาเดียวกันมโหรากาที่อยู่เหนือท้องฟ้าถือสะเทือนนภาไว้ในมือและค้อนก็ระเบิดออกอีกครั้งด้วยเสียงบูมดังทางใหญ่ก็พังทลายลงและเขตแดนไม่สามารถก่อตัวขึ้นได้ พวกเจ้าถอยออกไปมโหรกาออกคำสั่งพายุได้พัดพาผู้ฝึกตนจากพระราชวังซีเหวยและพระราชวังจักรพรรดิตะวันตกออกไปในทันทีพวกเขารู้ว่าเย่ฟู่เทียนควบคุมกองกำลังนี้ดังนั้นพวกเขาจึงไม่ต่อต้านและปล่อยให้พายุกวาดพวกเขาออกไปในระยะไกลมีเพียงเจ้าดาบสูงสุดซีชิเหยาและเจ้าวังดั้งเดิมของวังจักรพรรดิตะวันตกเท่านั้นที่ยังคงอยู่สามคนนี้เป็นผู้ฝึกตนระดับสูงสุด ดังนั้นพวกเขาจึงไม่ตกอยู่ในอันตรายเมื่ออยู่ในสนามรบ พายุที่กลืนกินเข้าไปอย่างน่าตกใจยิ่งกว่านั้นก็พัดออกไปและหัวใจของผู้ฝึกตนในพื้นที่ด้านล่างก็สั่นสะท้านพวกเขาทั้งหมดรู้สึกว่ามีบางอย่างผิดปกติพลังที่กลืนกินนี้ดูเหมือนจะเพิ่มความแข็งแกร่งอีกครั้ง พื้นผ้าทั้งหมดกลายเป็นเงาศักดิ์สิทธิ์อันยิ่งใหญ่และไร้ขอบเขตของมโหรากาพายุน้ำวนปรากฏขึ้นและพายุเหล่านั้นได้กลืนกินพลังของเส้นทางอันยิ่งใหญ่เจตจำนงและจิตวิญญาณ ระวังเมื่อพวกเขาสัมผัสได้ถึงพลังอันน่าสะพรึงกลัวนี้ยักษ์ใหญ่เหล่านั้นก็มีสีหน้าจริงจังพลังที่กลืนกินนี้แข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม บูมรัศมีอันทรงพลังได้ประทุขึ้นและดาบศักดิ์สิทธิ์จำนวนนับไม่ถ้วนก็ปรากฏขึ้นรอบๆปรมาจารย์ภูเขาแห่งภูเขาอันไร้ขอบเด็ดขาดสัตว์บัดดิดแดดดิดแต่ละเล่มระเบิดออกมาด้วยแสงศักดิ์สิทธิ์ที่แตกเป็นเสียงเสียงและแสงดาบก็เพิ่มขึ้นและพุ่งทะยานอย่างดุเดือดครอบคลุมทุกทิศทาง เขายกมือขึ้นและชี้และแสงของดาบศักดิ์สิทธิ์ที่บรรจุเจตจำนงของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่ก็ระเบิดออกมาจากอากาศดาบศักดิ์สิทธิ์นับพันล้านลำมุ่งเป้าไปที่ใดก็ตามไม่พลาดทุกมุมขณะที่พวกเขายังคงทำงานสุดอันตรายต่อไป ในทันทีดาบศักดิ์สิทธิ์จำนวนนับไม่ถ้วนพุ่งออกไปและเจาะเข้าไปในกระแสน้ำวนของพายุในท้องฟ้า ในเวลาเดียวกันเจ้าวังของวังหยวนซีลอยขึ้นไปบนท้องฟ้าและค่ายกลศักดิ์สิทธิ์ก็ปรากฏขึ้นเหนือเขาในค่ายกลอันศักดิ์สิทธิ์นี้กองกำลังลงทัณฑ์ที่น่าสะพรึงกลัวนับไม่ถ้วนได้ปรากฏขึ้นกลายเป็นลำแสงแห่งสันทรายที่เคลื่อนไปยังท้องฟ้าพยายามเจาะทะลุมุมนี้ของท้องฟ้า นอกจากนี้ยังมีผู้ฝึกตนระดับสูงจากอาณาเขตอื่นๆที่เคลื่อนไหวเช่นกันและทุกคนล้วนเป็นผู้ดำรงอยู่สูงสุดที่แท้จริงซึ่งได้รับสืบทอดเจตจำนงของจักรพรรดิผู้ยิ่งใหญ่พวกเขามุ่งโจมตีไปที่สวรรค์เบื้องบนเจตจำนงของมโหรากาซึ่งควบคุมโดยเย่ฟู่เทียนมีอยู่ทุกหนทุกแห่งพวกเขาไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องทำลายมุมนี้ของท้องฟ้าอย่างแรง ดวงตาศักดิ์สิทธิ์ของพระพุทธเจ้าชัญญาหยาสายตามองท้องฟ้าเบื้องบนพยายามล็อกตำแหน่งของเย่ฟู่เทียนอย่างไรก็ตามภายใต้สายตาของพระเจ้าเขาพบว่าเย่ฟู่เทียนอยู่ทุกหนทุกแห่งท้องฟ้านี้เต็มไปด้วยการปรากฏตัวของเขา พร้อมกับการจู่โจมร่วมกันของผู้ฝึกตนทั้งหมดแสงสวรรค์จากวันสิ้นโลกก็ผลักอยู่เหนือท้องฟ้าการโจมตีใดๆเหล่านี้เมื่อถูกปลดปล่อยออกไปในโลกภายนอกจะน่ากลัวอย่างคาดไม่ถึงพวกเขาเป็นเทคนิคการโจมตีระดับสูงสุดภายใต้ระดับจักรพรรดิในขณะนี้ทั้งหมดเป็นการลอบสังหารบุคคลเพียงคนเดียวเท่านั้น การโจมตีทำลายล้างเหล่านี้ได้แทงทะลุพายุที่กลืนกินเหนือท้องฟ้าการระเบิดของการโจมตีเหล่านั้นเกือบจะปิดท้องฟ้าทั้งหมดโดยตั้งใจจะกำจัดเย่ฟู่เทียนด้วยกำลัง บูมบูมบูมภายใต้แสงสังหารอันน่าสยดสยองภาพหลอนขนาดมหึมาของมโหรากาดูเหมือนจะเจาะทะลุผ่านพายุแห่งการทำลายล้างได้ฉีกทุกสิ่งทุกอย่างขณะที่มันพยายามฉีกความตั้งใจนี้ออกเป็นชิ้นๆและทำลายมัน ผู้ฝึกตนเหล่านั้นเงยหน้าขึ้นเพื่อจ้องมองเหนือท้องฟ้าถูกปิดล้อมด้วยการโจมตีแบบเผด็จการเช่นนี้จะมีใครรอดได้อย่างไร ตอนนี้เขาไม่ควรถูกทำลายเหรอแสงแห่งพระพุทธเจ้าจากองค์พระพุทธเจ้าเฉินหยานและพระพุทธตงชาญยังคงหลั่งไหลเข้าสู่การสังหารหมู่อย่างไรก็ตามในเวลานี้ท้องฟ้าที่ถูกเจาะเข้าไปนั้นยังคงเต็มไปด้วยเจตจำนงของการกดขี่ข่มเหงมันสามารถกลืนการโจมตีอันศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขาได้เช่นเดียวกับพลังศักดิ์สิทธิ์ที่ขับเคลื่อนพวกเขา มโหรากาไม่ใช่สิ่งมีชีวิตและไม่มีค่ายกลทางกายภาพการโจมตีทั้งหมดนี้สามารถลบล้างเจตจำนงของมโหรากาซึ่งเป็นวิธีเดียวที่จะฆ่ามันได้ แต่เจตจำนงที่กลืนกินนั้นยังคงอยู่เห็นได้ชัดว่ายังไม่ถูกลบล้าง พายุแห่งการทำลายล้างยังคงรวมตัวกันและพลังแห่งการทำลายล้างยังคงอยู่เงาขนาดมหึมาไร้ขอบเขตเหนือท้องฟ้ายกสะเทือนนภาและค้อนก็เพิ่มขนาดขึ้นคลื่นกระแทกแห่งการทำลายล้างได้กวาดออกไปและนำพาพลังที่ไม่มีใครเทียบได้ซึ่งเกินกำลังอย่างมาก สายตาของมโหรากาจับจ้องไปที่ร่างซึ่งเป็นพระพุทธเจ้าเฉินหยานในสายตาที่ดูร้ายนั้นมีร่องรอยของจิตสังหารอย่างแรงกล้าอยู่ลึกๆบูมการโจมตีที่น่าเบื่อและเอาแต่ใจได้ตกลงมาและสะเทือนภาระเบิดจากฟากฟ้าในชั่วพริบตาการโจมตีทำลายล้างที่ทะลุผ่านพายุถูกบดขยี้และถูกทำลายล้างภายใต้คลื่นกระแทกอันทรงพลังนั้น การแสดงออกของผู้ฝึกตนระดับสูงเหล่านั้นเปลี่ยนไปเป็นความตกใจอย่างใหญ่หลวงเมื่อพวกเขาปล่อยการโจมตีที่แข็งแกร่งที่สุดอีกครั้งและกระแทกไปที่สะเทือนพาที่ระเบิดลงมาจากฟากฟ้าการโจมตีที่ทรงพลังสองครั้งปะทะกันอย่างรุนแรงในความว่างเปล่าชั่วขณะหนึ่งทำให้เกิดพายุที่จะทำลายทุกสิ่ง ถ้าไม่ใช่เพราะความมั่นคงโดยธรรมชาติของโลกนี้พื้นที่ก็จะถูกฉีกออกเป็นชิ้นๆแต่ถึงกระนั้นพายุแห่งการทำลายล้างก็กวาดออกไปสู่ห้วงอวกาศอันไกลโพ้นแม้กระทั่งโลกภายนอกผู้ฝึกตนภายนอกในสุสานตัวสั่นด้วยความกลัวเมื่อสัมผัสได้ถึงพลังนี้แม้แต่ผู้ฝึกตนที่อยู่ห่างไกลก็เงยหน้าขึ้นมองหัวใจของพวกเขาก็เต้นแรง ช่างเป็นระลอกคลื่นอันน่าสยดสยองจากการต่อสู้ ในสนามรบของของล้ำค่าการโจมตีทำลายล้างได้กวาดลงมาและการโจมตีจากผู้ฝึกตนระดับยักษ์เหล่านั้นก็ถูกระงับพวกเขาได้ปลดปล่อยพลังออกมาจนสุดขั้วต้านทานการโจมตีของคลื่นกระแทกนั้น ดังนั้นบริเวณโดยรอบจึงกลายเป็นอาณาเขตที่ทรงพลังอย่างหาที่เปรียบมิได้ของเส้นทางอันยิ่งใหญ่ ได้ยินเสียงอู้อี้เมื่อคลื่นกระแทกมาถึงเพื่อทำให้ทุกอย่างที่ขวางทางมันราบเรียบ ในบรรดาผู้ฝึกตนคนหนึ่งได้รับความเดือดร้อนอย่างรุนแรงที่สุดพระพุทธเจ้าเฉินหยานอยู่ที่ศูนย์กลางของพายุในขณะที่ลำแสงคลื่นกระแทกที่น่าสะพรึงกลัวตกใส่เขาดาบศักดิ์สิทธิ์ของชาวพุทธปรากฏขึ้นพร้อมกับแสงศักดิ์สิทธิ์ที่พุ่งออกมาจากดวงตาของเขาดาบผสานเข้ากับแสงศักดิ์สิทธิ์นี้และชนกับลำแสงที่พุ่งลงมา แต่ถึงกระนั้นร่างกายของเขายังคงพลังสะท้อนลดลงและดาบศักดิ์สิทธิ์ของศาสนาพุทธนั้นก็ถูกระงับในลักษณะที่ต่ำลงเช่นกันเขาต้องการหลบหนีจากสนามรบแต่พบว่าพื้นที่โดยรอบนั้นหนักมากปกคลุมด้วยคลื่นกระแทกนั้นไม่มีที่สำหรับเขาที่จะซ่อนถ้าไม่ใช่เพื่อการป้องกันจากดาบศักดิ์สิทธิ์ของชาวพุทธนี้เขาคงถูกคลื่นกระแทกฉีกเป็นชิ้นๆได้ยินเสียงคำรามดังลั่นและดวงตาของพระพุทธเจ้าเฉินหยานดูเหมือนจะไม่ใช่ของเขาอีกต่อไปพวกเขาออกมาจากร่างของเขายิงแสงศักดิ์สิทธิ์สองดวงออกมาแล้วรวมเข้ากับดาบศักดิ์สิทธิ์ บูมบูมบูมรอบๆตัวเขาความว่างเปล่าก็สั่นสะเทือนและทุกอย่างใกล้จะแหลกสลายเป็นฝุ่นและควัน อะเสียงกรีดร้องอันเยือกเย็นดังขึ้นเมื่อลำแสงทำลายล้างกวาดลงมาวินาทีถัดมาพระพุทธเจ้าเฉินหยานได้ระเบิดเข้าไปในพื้นที่เบื้องล่างและจมลึกลงไปในดินพื้นดินรอบๆตัวเขากำลังระเบิดและแตกเป็นเสียงเสียงด้วยความบ้าคลั่งกลายเป็นฝุ่นผงในเวลาไม่นาน หัวใจของทุกคนเต้นอย่างบ้าคลั่งดวงตาของพวกเขามองไปที่นั่นและการแสดงออกของพวกเขาก็น่ากลัวอย่างยิ่งพวกเขาทั้งหมดได้เข้าร่วมกองกลางเพื่อรับมือกับการโจมตีวันสิ้นโลกและเย่ฟู่เทียนสามารถโจมตีพวกเขาได้โดยตรงด้วยการควบคุมเจตจำนงของมโหรกาที่สำคัญกว่านั้นเขาได้ปลดปล่อยการโจมตีที่รุนแรงที่สุดต่อพระเสินหยานเพียงผู้เดียว ในขณะนี้ร่างหนึ่งยืนขึ้นจากฝุ่นเลือดไหลออกจากดวงตาของเขาไหลลงมาบนใบหน้าของเขามันตกตะลึงเมื่อเห็นเลือดที่ปกคลุมใบหน้าของเขาทั้งหมด พระพุทธเจ้าเฉินหยาน หัวใจของทุกคนสั่นสะท้านโดยเฉพาะพระพุทธเจ้าตองจันดูซีดเผือดเป็นพิเศษดวงตาของพระพุทธเจ้าเฉินหยานถูกทำให้มืดบอดโดยการระเบิด พระพุทธเจ้าเฉินหยานเป็นที่รู้จักจากการฝึกฝนญาณทิพย์ของพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นหนึ่งในหกพลังวิเศษของพระพุทธศาสนาดวงตาของเขาได้รับการเปลี่ยนแปลงมากมายและเป็นที่รู้จักในนามดวงตาศักดิ์สิทธิ์ ดังนั้นชื่อของเขา แต่ตอนนี้ดวงตาศักดิ์สิทธิ์คู่นี้ถูกเย่ฟู่เทียนตาบอดเขายังคงได้รับการพิจารณาว่าเป็นพระพุทธเจ้าเฉินหยานหรือไม่ ผู้ฝึกตนอรหันต์เฉินหยานและผู้ฝึกตนชาวพุทธคนอื่นๆได้รวมตัวกันรอบๆพระพุทธเฉินหยานมีความเกลียดชังอย่างมากในดวงตาของพวกเขาเมื่อพวกเขามองขึ้นไปที่ร่างยักษ์ของมโหรกาเหนือท้องฟ้า เย่ฟู่เทียนไม่ได้โจมตีต่อการจู่โจมร่วมกันต่อเขาในตอนนี้ได้นำพาเขาออกไปอย่างมากและสถานะของเขาในตอนนี้ก็ไม่เหมาะสมที่สุดอย่างไรก็ตามมันก็เพียงพอแล้วที่จะยับยั้งผู้ฝึกตนในพื้นที่ด้านล่าง ใบหน้ายักษ์ของมโหรากามองดูผู้ฝึกตนด้วยความรู้สึกไม่แยแสพายุที่กลืนกินยังคงอยู่ชาวพุทธเหล่านี้เกลียดชังเขาถึงระดับนี้หรือไม่ พระพุทธเจ้าฉันหยานหานและพระพุทธเจ้าทานมีเป้าหมายที่จะฆ่าเขาและทำให้เขาตกอยู่ในสถานการณ์ที่อันตรายและใกล้ตายหลายครั้งก่อนหน้านี้เขาได้บอกพวกเขาไปแล้วว่านี่เป็นความแค้นส่วนตัวระหว่างพวกเขาและเขาจะไม่ยอมละเว้นพวกเขาอีกต่อไป ด้วยการโจมตีครั้งนี้เฉินหยานพระพุทธเจ้าถูกทำลาย อมิตาภะเสียงหนึ่งดังขึ้นทันใดนั้นแสงของพระพุทธเจ้าก็เต็มท้องฟ้าและจากโลกภายนอกมีพระพุทธรูปทองคำโบราณหลายองค์ปรากฏขึ้นเมื่อลงมายังพื้นที่นี้ปรากฏว่าเป็นพระใหญ่จากโลกตะวันตกของพระพุทธศาสนาเย่ฟู่เทียนได้เห็นพระพุทธเจ้าหลายองค์ในหมู่พวกเขา ร่างของเย่ฟู่เทียนถูกเปิดเผยเหนือท้องฟ้าในขณะที่เขาคำนับพระพุทธเจ้าเย่ฟู่เทียนกล่าวทักทายพระพุทธเจ้า ผู้มีพระเจ้าเจ้าพระพุทธเจ้าหลายเขาประสานมือกันเป็นการตอบแทนและไม่แสดงอาการไม่เป็นมิตรใดๆจากนั้นพวกเขามองไปที่พระเซินหยานขณะที่พวกเขาประสานมือกันสวดมนต์เสียงของพระพุทธเจ้าในเวลานี้พอพระพุทธเจ้าตงชาญกล่าวว่าเย่ฟู่เทียนได้ฆ่าคนจำนวนมากในขอบเขตของพระพุทธศาสนาและตอนนี้เขาทำให้เฉินหยานตาบอดเป็นที่แน่ชัดว่าเขาตกไปสู่ทางมารพระพุทธเจ้าทั้งหลายคิดว่าเราควรจะทำอย่างไรกับเขาดี เย่ฟู่เทียนแข็งแกร่งมากแต่ตราบใดที่พระพุทธเจ้าเหล่านี้เต็มใจลงมือเย่ฟู่เทียนก็หนีไม่พ้นและเขาก็จะตาย อย่างไรก็ตามในเวลานี้โลกภายนอกเริ่มเบ่งบานด้วยแสงแห่งสวรรค์เนื่องจากมีผู้ฝึกตนจำนวนมากมาถึงแล้วเย่ฟู่เทียนมองไปที่ผู้ฝึกตนที่มาจากภายนอกและพบว่าพวกเขาถูกนำโดยผู้ฝึกตนจากอาณาจักรมนุษย์ สายตาของพวกเขากวาดไปเหนือสนามรบจากนั้นไปที่เย่ฟู่เทียนซึ่งอยู่ในความว่างเปล่า พวกเขายังได้ยินมาว่าเย่ฟู่เทียนได้ครอบครองของล้ำค่าของมโหฬารหนึ่งในแปดกองทัพและเป็นเพียงคนเดียวที่อยู่นอกกองกำลังระดับจักรพรรดิเขาได้รวมเข้ากับเจตจำนงของ มโหฬาร เมื่อมองดูสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้าพวกเขาทุกคนคิดว่าคงเป็นเรื่องยากสำหรับเย่ฟู่เทียนที่จะเก็บทุกสิ่งที่เขาได้รับ